สวัสดีครับ ผมในนามของ kamikaze GMBP นะครับ มีความภูมิใจนำเสนอนะครับ ผลงานการปรับโฉม ระบบ facelift ระบบแท้นะครับ คันนี้ผมเคยแปลงปรับโฉมไปเมื่อประมาณสักเป็นตัวแรก ๆ เลยครับ เป็นตัวแรกๆและครั้งนี้ได้มีโอกาสกลับมาเช็คระบบนะฮะ ผมก็เลยถือโอกาสนะฮะมารีวิวสั้นๆนะฮะสำหรับรถสำหรับคุณที่มีรถรุ่นนี้นะฮะปี 2010 จนถึงปี 2013 14 ประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะมีการ facelift เป็นตัวไฟตัวนี้นะฮะโฉมเดิมตัวนี้มันเป็นไฟ 4 ก้อนนะครับ คันนี้ฮะสังเกตดูนะฮะว่ามีการปรับโฉมง่ายๆมากนะฮะใส่ option นิดๆหน่อยๆ แล้วดูน่าขับขึ้นมากเลยครับ เบื้องต้นเนี่ยฮะลำดับแรกเลย ชุดไฟเนี่ยเราใช้ชุดไฟของใหม่นะฮะ brand new นะฮะกล่องใต้ไฟ 4 ใบเนี่ย brand new กล่อง Front SAM Control Unit ก็คือตัวหัวใจของการแปลงระบบ Facelift เลยนะฮะ ก็คือตัว New Front SAM Control Unit ที่เป็นตัวระบบ Facelift นะฮะปี 2014 ตัวนี้เรา coding ทุกอย่าง generate code ครบนะฮะสำหรับรถแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยฮะทั้งหมด 4,000 กว่ารายการนะฮะเรา generate code ครบทุกอย่างนะฮะไฟทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์เป็นระบบแท้นะครับ อย่างคันนี้ได้ความเก๋ไก๋เพิ่มเติมคือคุณลูกค้าชอบความเดิมๆคลาสสิกของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะก็เลยใช้เป็นชุด bumper ที่เป็นของใหม่นะฮะแล้วก็สังเกตนะฮะลิ้นโครเมียม 3 ชิ้นกลางซ้ายและขวานะฮะที่เป็นโครเมียมของแท้จากโรงงานที่ทำในเยอรมนีเนี่ยฮะมีความสวยงาม แล้วคันนี้รถสีดำผมเนี่ยสั่งในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเบิกใหม่นะฮะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าชิ้นเดียวนะฮะชิ้นเดียวใส่เป็นเส้นเดียวฮะขอโทษฮะเป็นเส้นเดียวนะฮะแล้วก็เป็นสีดำจากโรงงานในส่วนของเป็นแพ็กเกจของ Night Edition นะครับแล้วก็เพิ่มความเก๋ไก๋คือใส่ตัว Distronic Star ครับเห็นไหมฮะตัวนี้ Distronic Star นะฮะของ Mercedes-Benz ฮะแค่นี้สวยเก๋ไก๋แล้วครับ ผมพามารับชมการทำงานเบื้องต้นนะฮะผมจำลองให้เป็นตอนกลางคืนนะครับนะฮะสังเกตที่ไฟคู่หน้าทั้งสองข้างนะครับ ไฟคู่หน้าทั้งสองข้างเนี่ยไอตัวสัญญาเวลาเรา unlock กับ locking เนี่ยในส่วนของไฟ indicator ในส่วนของซ้ายไฟเลี้ยวเนี่ยฮะจะติดนะฮะ unlock ครับ เห็นไหมฮะ unlock นะฮะไฟ daylight ขึ้นมาแล้วครับนะฮะ locking ครับ เห็นไหมฮะอันนี้ locking เรียบร้อยครับนี่ฮะแค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของตัวระบบไฟนะฮะระบบไฟเนี่ยฮะใช้งานได้ครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Intelligent Light System นะฮะสามารถ on off เปิดปิดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ cornering light นะฮะเวลามีการหักพวงมาลัยทางขวาทางซ้ายนะฮะจะมี cornering light เสริมเพิ่มทัศนวิสัยข้างๆทางนะฮะในยามค่ำคืนนะครับ อย่างคันนี้นะฮะ เป็นรถเดิมๆหมดเลยนะครับก็คือมีการปรับโฉมโดยใช้ชุด part แท้ของใหม่ทั้งหมดนะฮะในส่วนของไฟในส่วนของชุด Aero Card Front Bumper นะฮะ Rear Bumper นะฮะแล้วก็ Diffuser แล้วก็ Chrome Tip ที่ปลายท่อนะฮะ คันนี้มีความเก๋ไก๋เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมคือมีการ add ในส่วนของคาร์บอน part เล็กๆน้อยๆนะฮะ คาร์บอน part เล็กๆน้อยๆในส่วนของ rear spoiler สังเกตดูนะครับคันนี้เป็น อิตาลี pure carbon ดูนะครับ คันนี้ 4 ปีแล้วนะฮะ 4 ปีผลงานที่ปรับโฉมจากเราไปนะครับ ได้มีโอกาสกลับมาตรวจเช็คสภาพความพร้อมนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะดูลายผ้านะครับความบางของชิ้นงานนะฮะ ความสวยของลายผ้านะครับ ความบางของชิ้นงานตาผ้า ดูแลกเกอร์นะฮะยังสวย ใสปิ๊งเหมือนกับตอนที่ติดตั้งไปใหม่ ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้คืองาน pure carbon นะฮะเราโดยใช้ตัวอิตาลีคาร์บอนนะครับ เป็นระบบ คาร์บอน vacuum ครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะสังเกตดูนะเก๋ไก๋เดิมๆ ชุด part นี่ฮะเป็นชุด part genuine ทั้งหมดนะฮะเห็นไหมฮะความสวยฮะสำหรับรถดำเนี่ยฮะผมแนะนำแต่งอยู่แค่นี้เองครับนะฮะ หางหลังชิ้นหนึ่งจะเป็นสีเดียวตัวรถหรือว่าเป็นคาร์บอนได้เลยฮะ นะครับแล้วในส่วนของล้ออันนี้เราเปลี่ยนจากล้อ 18 เดิมนะฮะเป็น 19 7 Double Spoke นะฮะ แล้วก็ใส่ชุดเบรกแท้ตรงรุ่นของตัว C63 ซึ่ง C63 เนี่ยคือ W204 เนี่ยฮะ สามารถใส่ได้กับตัว C207 นะฮะข้างหน้าเป็น 6 pot นะฮะจาน 360 นี่นะครับ ข้างหลังเป็น 4 pot จาน 330 อันนี้คือตรงรุ่นสเปคของ C63 เลยนะฮะ W204 ขาตรงนะฮะผ้าเบรกแท้จานแท้ Mercedes-Benz by Brembo นะครับทั้งหน้าและหลัง คันนี้ได้ความสวยเพิ่มมาอีกนิดนึงคือใส่ตัวชุด Pro Suspension ของ Bilstein B16 นะฮะ PSS 10 นะครับ สามารถ adjust ความสูง สามารถ adjust hardness softness ได้ตามความชอบนะฮะ handling การขับขี่สุดยอดครับ แล้วก็ปรับในส่วนของความสูงออกมาให้มันไม่เตี้ยเกินไป หรือว่าไม่สูงโด่งโย่งจนเกินไปนะฮะ สังเกตดูนะฮะว่าไอตัวความห่างของ ซุ้มล้อนะครับกับตัวแก้มยางเห็นไหมฮะกำลังสวย ตัวนี้เป็นแม็กขอบ19 นะฮะข้างหน้า 8.5 ET 44 ข้างหลัง 8.5 ET 44 ข้างหน้าใช้ยาง 235 35 19 ข้างหลังใช้ยาง 255 หรือ 265 แต่แนะนำให้ใช้ 255 30 19 นะครับ เพราะว่าล้อมีขนาด 8.5 อันนี้ตามสเปคของโรงงานของ E-Coupe ตัวโฉมนี้ที่ออกจากโรงงานมามี 2 สีนะฮะ มีสีดำโครมแล้วก็สีเงินนะสีดำเงินแล้วก็สีเงินนะครับ อันนี้มีอย่างสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะฮะ แล้วก็เพิ่มความสวย เพิ่มความเก๋คือหูกระจกฮะ ดูนะครับ ชิ้นนี้สังเกตนะฮะ หูกระจกของชิ้นงานนี้เป็นอิตาลีคาร์บอนนะฮะ ไม่ใช่งานปูผ้านะครับ ไม่ใช่งานครอบทับนะฮะ เป็นการเปลี่ยนชิ้นงานทั้งชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ dimension มิติเท่าเดิม adjust ในส่วนของหูกระจกจะไม่มีการจิกบิ่นหรือชนขอบเหมือนกับงานปูผ้า หรืองานครอบที่เป็น pure carbon เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าครอบเข้าไป อันนั้นเนี่ยฮะใช้ไปนานๆแล้วกราวเนี่ยฮะมันจะไม่แนบสนิทเหมือนกับชิ้นงานที่เป็นตัวที่เรานำมาจำหน่ายนะครับ ดูนะฮะ อันนี้เป็นงานที่เราสั่งผลิตนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าถ้าของแท้ของโรงงานเองราคามันสูงมากครับ ราคาสูงในคุณภาพเดียวกัน ผมมีตัวอย่างของแท้โรงงานที่ผมซื้อมาคู่ละ 80,000 กว่านะฮะ แล้วเทียบกับงานของเรานะฮะที่เราจำหน่ายนะเหมือนกัน1,000,000%นะครับ คุณภาพ ลายตาผ้าลายผ้า ความคมความการเรียงสวยของชิ้นงานของลายผ้า ดูนะฮะ สังเกตได้เลยนะครับ งานอิตาลีคาร์บอน ถ้าเป็นระบบ vacuum นะฮะหรือเป็นระบบ prepreg คุณเอาไฟฉายมาส่อง ไฟฉายจากมือถือคุณก็ได้ฮะหรือแสงอาทิตย์ก็ได้ หรือแสงไฟก็ได้ฮะ มันจะเล่นแสงมาก แล้วก็ความแน่นในการที่มันเป็นระบบ vacuum ฮะมันทำให้เนื้อผ้าเนี่ยถูกบีบอัดดูดจนอากาศเนี่ยแทบจะไม่เหลืออยู่ในผ้าเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ density ที่มีความแน่น จนแน่นละเอียดเหมือนเม็ดข้าวฮะผมเลยเปรียบเหมือนกับไอตัวความหนาแน่น ของ ลายผ้าอิตาลีคาร์บอนที่เป็นระบบ vacuum หรือ prepreg เนี่ย เหมือนกับเม็ดข้าวญี่ปุ่นเพราะมันคล้ายๆเลยฮะ อ้วนๆป้อมๆสั้นๆ เล็กๆนะฮะไม่เรียวเหมือนกับข้าวของไทยนะครับ นี่ฮะอันนี้คือที่มาของอิตาลีคาร์บอนเห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะฮะรถรุ่นนี้ ท่านที่มีรถรุ่นปี 2010 นะครับถึงปี 2013 14 นะฮะแล้วมีความ อยากจะปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยจากเมื่อก่อนเดิมเองนะมันเป็นไฟแค่ระบบไฟคือเป็นแค่ซีนอนนะฮะ แต่ก็มีการระบบเลี้ยวตามคือ Intelligent Light System นะฮะมีการเลี้ยวตามแล้ว แต่วันนี้ระบบใหม่เนี่ยฮะมันใช้เป็น LED นะฮะแล้วก็ มีระบบ Intelligent Light System แล้วก็มี Cornering Light ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนเดิม แล้วก็สังเกตนะฮะ หลอดไฟตัวนี้เป็น 700 เอ้ย7,000นะฮะ LED ติดอยู่ที่โครมเลย เพราะฉะนั้นความสวยใสของไอตัวลำแสงที่ส่องออกมายามค่ำคืนสวยมากฮะไม่เหมือนรุ่นเก่าที่เป็นฮาโลเจนหรือเป็นซีนอน ซึ่งแสงมันจะ ประมาณ 4,300K มันจะตกออกเหลืองๆหน่อยหนึ่งนะแต่อันนี้จะเป็น 7,000 นะฮะเป็น pure white เลยนะฮะ pure white คือสีขาวบริสุทธิ์เลยฮะสวยมากฮะลำแสงสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณที่มีรถรุ่นนี้ฮะ ก็ได้ล้อชุดหนึ่งได้เบรกชุดหนึ่งได้ช่วงล่างชุดหนึ่ง part คาร์บอนหูกระจก กระจังหรือว่าในส่วนของ diffuser แล้วก็สปอยเลอร์หลังแค่นี้เพียงพอแล้วครับนะฮะอย่างบางท่านถ้าอยากจะได้ ความสวยล้ำทันสมัยอีกในส่วนของ cluster หรือในส่วนของ พวงมาลัยข้างใน ปรึกษาผมได้เลยครับ ผมมีบริการและเป็น genuine part ทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีงานสั่งผลิต based on genuine part ในส่วนของงานคาร์บอน ที่จะไปเพิ่มความเก๋ไก๋ในองค์ประกอบของพวงมาลัยเพิ่มเติมนะฮะอย่างตัวนี้ถ้าเกิดเป็นตัว 5 เกียร์ตัวอยู่ที่คอนโซลกลางเนี่ยฮะก็สามารถเพิ่มในส่วน SLS AMG ที่เป็นคาร์บอนหรือ AMG GT 63 ที่เป็น shift knob ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ในเบื้องต้นสำหรับการรีวิวของรถรุ่นนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสังเกตนะฮะว่าแค่นี้ฮะสวยมากแล้วครับ รถสีดำ ล้อสีเงินนะฮะล้อสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ มีการแซมคาร์บอนในส่วนของหางหลังกับหูข้างนะฮะทำให้เรามองไกลๆมาเนี่ยรถคันนี้ก็คือดำหมดนะครับ แต่ว่าพอเดินเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นความสวยของลายผ้าที่เป็นระบบ vacuum ตรงหูกระจกกับสปอยเลอร์หลัง เพิ่มความเก๋ไก๋มาก เพราะมันมีการเล่น นอกจากสีเดิมๆที่เป็น plain นะฮะเราใส่ในส่วนของคาร์บอนเข้าไปแล้วเป็นอิตาลีคาร์บอนแท้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยดูดีมากๆ แม้กระทั่งเราจะแต่ง คอนเซปต์ของเราเนี่ยฮะเหมือนกับแต่งเหมือนไม่แต่งนะฮะก็คือเนี่ยฮะ clean clean ใสๆนะฮะแต่ว่าแฝงไปด้วย 1 ประสิทธิภาพของเบรกความสวยของล้อ คำนึงถึงช่วงล่าง handling นี้ยามขับขี่ย่านความเร็วสูงนะครับ อันนี้ให้มาครบ นะครับ อันนี้คืออย่างที่เรียนนะครับก็คือเป็นระบบแท้นะฮะเราทำระบบแท้ คนแรกในประเทศนะฮะถ้าเป็นรถรุ่นนี้ผมทำมาตั้งแต่ปี2มิถุนาปี 2013นะฮะโดยใช้รถของผมเองนะฮะ จอด 7 เดือนเต็ม ศึกษาค้นคว้าทดลอง ทำระบบเองจนประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็ชิ้นงานของเราทั้งหมดนะฮะเราจะใช้ ในส่วนของ part แท้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าบางท่านเนี่ยต้องการ save งบประมาณ เราก็มีในส่วนของ part มือ 2 ที่เป็น part ทางเลือกนะครับแต่ว่าเป็นของแท้นะเป็นมือ 2 เพื่อจะ save งบประมาณ ให้เข้าถึงได้ง่ายนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงยืนยันอย่างเดิมก็คือไฟท้ายนะฮะกล่อง SAM Control Unit แล้วก็กล่องไฟกล่อง control ไฟกล่องใต้ไฟอะฮะ4ใบเรายังคงใช้เป็นของแท้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็การแปลงโฉมระบบ facelift ในส่วนของ 207 212 ที่เรารับประกันให้ 3 ปีเต็มนะฮะ เพราะว่ามันคือมาตรฐานในส่วนของระบบไฟ Original Part จากโรงงานระบบ Facelift โดยสมบูรณ์อย่างแท้จริงนะครับคุณที่มีรถรุ่นนี้ยกหูโทรหาผมนะฮะ ผมมี solution ดีๆ แล้วก็มีคำแนะนำแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการปรับโฉมรถรุ่นนี้ในงบประมาณที่เข้าถึงได้ง่ายนะฮะโดยที่เลือกสรรการเปลี่ยน เป็น ตัวระบบ facelift โดยใช้ part แท้เปลี่ยนครบทุกชิ้นไม่มีแปลงไม่มียำนะฮะ อันนี้ก็คือในเบื้องต้นนะครับ จบเพียงเท่านี้นะฮะขอกราบลาไปก่อน แล้วก็ขอ ลองรับชมนะฮะในส่วนของ การนำเสนอวิดีโอ ในลำดับต่อไป นะครับ ขอบพระคุณนะครับกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ